ค่ะ
พี่ปาง เราเที่ยว
มันพร้อมจะมาตอบ
เราเที่ยวบ่อยมากเลยนะคะ
เที่ยว อ๋อเมืองนอกใช่ไหมคะ
อันนี้เริ่มยัง
ต่างประเทศใช่ไหม
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเหรอ
คะ คือจริง ๆ อย่างที่สวิสเนี่ยพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยค่ะ ส่วนปารีสเนี่ยพา พาเพื่อนไปเที่ยว <laughs> เขาอ้างว่า ค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดโปรแกรมท่องเที่ยวแล้วค่ะ ช่วงนี้ทำงานค่ะ
ยังไงครับเป็นทริปที่แบบว่าฮีลใจตัวเองหรือเป็นทริปอะไรคะ
<chuckles> จริง ๆ คือเพื่อนอะไปฮันนีมูน แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เราอยากไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่หนูเคยบอก แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจริง ๆ เป็นการทำงานร่วมกันกับการท่องเที่ยวของที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เขาอยากให้พาคุณแม่ไปเที่ยว ก็เลยแบบคุณแม่อยากไปอยู่แล้วก็เลยไป
จริงๆช่วงที่ผ่านมาหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกปางค่ะเอาถามตรง
อ๋อเขาเรื่องอะไร
<laughs> โอเคค่ะ
ๆอ่ะเริ่มมาเลยค่ะ
ใช
เออ
หลายคน่ เป็นห่วงความรู้สึกปางเยอะมากเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ หนูเข้าใจได้ว่าทำไม คือโอเค หนูแบบ ร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ย คนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมาก ๆ เป็นพิเศษ ตอนแรกอยู่ที่สวิสก็แบบ เอ๊ อะไรหรือ แบบตอนแรกก็ เอ๊ะ หรือเราร้องเพลงเพราะมาก <laughs> แล้วพอเสร็จก็เลยแบบ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แต่จริง ๆ จะบอกว่าหนูแบบ ไม่ได้เป็นไรเลยค่ะ สภาพจิตใจโอเคมาก ๆ แล้วก็ แต่เราเข้าใจได้ว่าเขาเหมือนแบบให้กำลังใจมาด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจอะ คือเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราจริง ๆ จะให้หนูออกมาบอกว่า อุ๊ย หนูไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องให้กำลังใจ มันก็แบบดูแปลก ๆ ดูแบบเขาก็ เขาก็หวังดีกับเราอะเนาะเราก็
หรือเพลงที่เราเลือกแชร์เลือกร้องแต่ละเพลงนี่มันไปโดน
เออ
เอาจริง ๆ ไหมคะ เพลงที่หนูร้องเป็นเพลงรักเถอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าคนก็บอกว่าหนูดูนัยน์ตาเศร้า
ในตาเศร้าเออเหมือนจะร้องไห้
จริง ๆเออ อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ค่ะ หนาวค่ะ หนาว
<laughs> อ๋อนะ
จริงๆจริงๆพอคนเอามาเชื่อมโยงกันอย่างนี้เราอยากจะอธิบายเขาเข้าใจไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะ จริง ๆ ก็อยากจะแบบ อยากจะบอกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะใช้โอกาสไหนที่จะบอก ถูกไหมคะ เพื่อที่จะให้มันดูเป็นธรรมชาติ คือจริง ๆ หนูก็อยาก อยากทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้ว จริง ๆ เรื่องมันผ่านมานานมาก ๆ แล้วค่ะ ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้คือทุกอย่าง อย่างตัวโต้งเองเนี่ย เขาก็ได้เริ่มต้น Chapter ใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับหนูค่ะ อันนี้คือพูดจากใจจริง คือมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วย หมายถึงว่าแบบ เฮ้ย ดีใจด้วยนะ คือเขาเหมือนเป็นเพื่อนหนูคนหนึ่งอะค่ะ ที่ เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมาก ๆ แล้วก็ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็น สิบ ปีอะค่ะ มัน การที่หนูได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่วันเนี้ย หนูไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่า อธิบายยังยินดี มัน เหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วง วันเนี้ยเขากลับมามีรอยยิ้มอะค่ะ เขาสดใสมาก ๆ นะคะ แล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึก เออ เนี่ยแหละคือความสุขของเขาจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย
คือกวางยืนยันว่ากวางหลุดออกจากเรื่องนี้แล้วจริง
ใช่ค่ะ จริง ๆ ค่ะ แล้ว แต่ว่าหนูเข้าใจได้ค่ะที่ว่าหนูจะต้องถูกโยงเข้าไปใหม่ ไม่ว่ามันจะ อาจจะผ่านเวลามาเป็นปีแล้วก็ตาม แต่ว่านั่นแหละค่ะ แต่จริง ๆ คือไม่มีอะไรเลยค่ะทุกๆเรื่อง
ป้าจริงๆจริงๆมันยากไหมกับการที่เรา อวยพรแฟนเก่าเขามีแฟนใหม่
<laughs>
ๆเออ
moment มันยากมากหลายคนรู้สึกว่า
คือ
เออ
บางคนทำไม่ได้ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา
<chuckles>
เออ
หนูทำได้อะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าด้วยความที่เหมือน
อืม
เราชัดเจนในความสัมพันธ์เราด้วยปรางกับโต้งคืออย่างที่หนูบอกว่าตั้งแต่แบบจบความสัมพันธ์กันมา เราก็ชัดเจนในความเป็นเพื่อนมาตลอด เราเหมือนให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนแบบเออให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใด ๆ ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่านั่นแหละค่ะอย่างที่หนูบอกจริงๆนะหนูดีใจแบบ เออ มันเหมือนความรู้สึกมันแบบเหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุขอะแล้วเราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราก็ หนูก็อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าหนูดีใจกับเขามาก เพราะว่าเราเองก็อยากจะเหมือนให้ space กับเขาเรียกว่าอะไร Chapter ใหม่ของเขาด้วย จริงๆ หนูไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่ว่าสุดท้ายมันถูกโยงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเราต้องมีคนของเราสักทีคนเขาจะได้เลิกห่วง
ใช่ไหมหรือต้องมีจะได้เลิกโยง
เอ
Chapter
อ
หรือว่ามีเราไม่บอก
ใหม่ของปรางเริ่มหรือยังคะ
เออ
ไม่มีค่ะ ไม่มีช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาคุยกับปางเลยเหรอ
เฮ้ย
อืม <laughs> แต่ว่ายังไงดีคือหนู
ตอบ
มี
หนูยังไม่พร้อมที่จะแบบไปออกเดทกับใครอ่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูแบบ ทำงานเยอะการเวลาที่หนูจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครหนูรู้สึกว่าแบบหนูก็ต้องให้เขาเต็มที่ด้วย แต่วันนี้มันยังไม่มีความรู้สึกแบบ วันว่างนะแล้วแบบอยากออกไปนั่งเดทเริ่มต้นใหม่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีชายชวนเดทใช่ไหมเธอ ใช่ไหมเธอพูดหมดอย่างนี้เธอมีชาย
เออ
ไม่ได้แย่
ชวนเดท
จริงต้องมีคนมาจีบต้องมีคนมาจีบปาง
โอ้ยไม่น่าเล่าเลยเนี่ย
เออหลุดละหนึ่ง
เออ
ประมาณนั้นแต่ว่ามันเหมือนเราก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดที่เราแบบเอ้ยอยากเสียสละวันหยุดเพื่อที่จะออกไปนั่งศึกษาใครจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะ
อืม
คือทุกคนที่เข้ามาเป็นคนที่แบบ nice หมด แต่ว่า เราเองมากกว่าที่แบบ เราอยากเก็บวันหยุดของเราไว้กับตัวเรามากกว่าที่จะแบบให้คนอื่น ยังไม่พร้อมอ่ะเออ
พอพอได้ใช้ชีวิตโสดแล้วมัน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 สบายกว่าเหรอครับหรือยังไง
ทุกคนคือละ
มันใช่ค่ะ ถ้าหนูว่างกว่านี้หนูก็อาจจะแบบพร้อมเปิดใจกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้คือยุ่งมากๆจริงๆค่ะ
หรือว่าหรือว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดพอมันโสดแล้วรู้สึกว่า
แต่ก็
เออมันเป็นช่วงเวลาของฉันแล้ว
มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ก็คือไม่เชิงเป็นตัวของตัวเอง แต่รู้สึกว่าแบบ เอ้ย เรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น คือเมื่อก่อนทำงาน เวลาที่มีก็เอาไปใช้กับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่
แล้วพอตอนนี้มันกลายเป็นตรงนั้นอะมันว่างขึ้น มันเหมือนเราก็เลยได้เอามาใช้กับตัวเอง ทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบ เออ มันก็ดีเหมือนกัน
เรียกง่ายๆคือเก็บเก็บเก็บวันห
เจอ
<laughs>
ยุดไว้ให้ให้กับความโสด
ใช่ค่ะ
เออ
เจอเจอความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่ะแล้วผู้ชายคนนั้นเขาว่ายังไงอ่ะ
<laughs> คนไหนเหรอคะ
หนุ่ม
เขาเขายังมีความพยายามต่อในการขอเดทรอบต่อไปป่ะ
ก็จะบอกว่าหนุ่มๆเขาเออ
เออ
เขาก็เข้าใจได้ค่ะหนูว่าเขาเข้าใจได้ว่าเราเรายังไม่พร้อม แล้วก็ จริง ๆ อยู่ในอยู่ในสถานะที่แบบค่อยๆรู้จักกันไปดีที่สุดค่ะ
อ่า
หรือว่าขอไปในวันที่เธอทำงานก็ได้เราไปรับไปส่งก็ได้อย่างเงี้ยเธออย่างงี้ป้า feel นี้ป้า
เสียงเหมือนไปแย่งที่มือพูด
เออ
ไม่รู้แล้วพอแล้ว
เขาเขาเขาหยุดทำเขาไม่หยุดทำคะแนนเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่อยู่ตรงนั้น
ไม่หนูว่าเขาเข้าใจได้ แล้วก็กลายเป็นว่าก็ก็อยู่ในแบบมีระยะแบบนี้ไปดีกว่าค่ะ
อ่า ยังมี space
เราเราไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
space
ไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่แค่แบบยังไม่พร้อมที่จะเริ่มอ่ะแต่ว่าอยากมีความรักไหมอยากมีเสมอค่ะ
แต่ก็รู้สึก
แต่เมื่อกี้ปางบอกว่ามีหลายคนแสดงว่าได้มีทุกคนแสดงว่ามีหลายคนเข้ามาใช่ไหมอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปางบอกว่ามี แบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมนะคะ
เข้ามาหลายคนใช่ไหมคะ
เป็น feel อยากรู้จักมากกว่าค่ะ
อ่า
เพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับใคร แต่ว่ารู้จักได้ไหมรู้จักได้
ให้ให้ให้สเปคของแต่ละคนเท่ากันไหมจริง
ฮอตเนอะฮอตอยู่นะ
เท่ากันเท่ากัน
จริงเหรอ
เท่ากัน
เธอเขาเขา
ไม่มีใครไม่มีใครล้ำหน้าใคร
เขามาจีบเธอในรูปแบบไหนอ่ะคือแบบทักข้อความมาจีบหรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนแนะนำค่ะ
อ่า
อ๋อส่วนใหญ่เป็น
เราเป็นเพื่อนกัน
เออ
อ่าขอขอ
ไม่อยากได้เบอร์เพื่อนจังเลยอ่ะ
ขอขอเบอร์คุณแนะนำหน่อย
<laughs> แต่บอกเพื่อนไปแล้วว่าพอแล้วไม่ต้องแนะนำแล้วค่ะ
โอ
คือเพื่อนเสิร์ฟตลอดเลยใช่ไหมคะ
้
ใช่คือพอแนะนำมาแล้วเราอ่ะไม่ได้คุยกับใครเลย มันจะดูไม่ดี มันจะหมายถึงว่าเขาก็จะรู้สึกว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหนูไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออ
แค่ยังอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน
ก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนมากคือนอกวงการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในวงการมีไหมคะ
อะไรเนี่ย
ก็มีรอดูมีอาการอ่ะ
ไม่ อยากรู้ว่า balance ไหมนอกในอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ในวงการไม่มีไม่มีค่ะ
ถ้าถ้าถามตรงๆคือรู้สึกว่าเราฮอตไหม
คือมันมีคนอยากรู้จักแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าแบบเขาอยากจะจีบเราเขาก็แค่อยากรู้จัก
คือในวงการที่บอกว่าไม่มีนี่ไม่มีเพื่อนแนะนำมาแต่คือเขาทักมาเองอย่างนี้ป่ะเธอ
คือถ้าหนูไม่ได้เริ่มคุยกับใครหนูจะไม่นับว่าเขาจีบหนูอะ
โอเค
อ่า
อืม
แต่แบบ
เออ
ก็คือศูนย์ศูนย์คนศูนย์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 
โสดโสดอ่ะโสดอยู่โสดอยู่ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ ยังไม่มีเวลา
อุ้ยเพลงเลยนะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ